ตายก่อนตายไอ้ตายก่อนตายเนี่ยฟังยากแต่ถ้าเข้าใจได้ก็จะวิเศษที่จริงมันไม่ได้มีบุคคลตัวตนเราเขาเราคิดว่าเรามีเราอยู่แล้วพอร่างกายแตกดับเราก็ว่าเราตาย แต่ถ้าเห็นว่ามันไม่ได้มีเรามันก็ไม่มีอะไรตายมันก็เท่ากับตายอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีตายตลอดเวลานี่ี่าตายก่อนตายมีคำกรอนเขียนว้าสหรับข้อนี้ว่าตายเมื่อตายย่อมกลายไปเป็นผี <c oughs> ตายไม่ดีได้เป็นที่ผีตายโหงตายทำไมเพียงให้เขาใส่ลง ตายโอโทงนั่นคือตายเสี้ยก่อนตายตายก่อนตายมิใช่กลายไปเป็นผีแต่กลายเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายที่แท้คือความตายที่ไม่ตายมีความหมายไม่มีใครได้เกิดแลคคำพูดนี่พันผวนชวนฉงน เหมือนเล่นลิ่งกะลาวนคนต่อแหลแต่เป็นความจริงอันไม่ผันแปร ى. ใครคิดแก้อัดได้ไม่ตายเอ่ยตายก่อนตายเป็นปริญญาของสวนโมกใครเรียนจบศึกษาจบได้ปริญญาตายก่อนตายคือไม่มีตัวตลอดเวลา ถ้าตายเมื่อตายมันตายของคนมีตัวมีตัวกู้แล้วมันตาย <c oughs> ก็กลายไปเป็นผี <c oughs> ตายไม่ดีก็ได้ตำแหน่งผีตายโหง <c oughs> แล้วว่าตายก่อนอตายเมื่อตายต้องกลายไปเป็นผีตายไม่ดีได้ได้เป็นที่ผีตายโหง ที่ตายก่อนตายไม่ใช่กลายไปเป็นผียังอยู่ไม่รู้จับต,ตายเนี่ยนะตายียก่อนตายหมดตัวครูียก่อนตายจิกเข้าถึงสิ่งที่ไม่รู้จับตายเข้าถึงอมะตะธรรมอสังขตธรรมแล้วก็มันไม่รู้จับตายต่อไปมันเป็นความตายที่ไม่ตายคนที่ไม่รู้ ความหมายฟังไม่ถูกหาว่าเป็นเรื่องพูดเล่นลิ้นตหลบตะแรงใชยไม่ได้แต่มันกลับเป็นความจริงที่ยิ่งว่ามันเป็นสิ่งที่แท้จริงว่าที่แท้มันไม่ได้มีอะไรเกิดไม่ได้มีอะไรตายมันมีแต่กระแสแห่งอิทัปปเจตตาธาตุทั้งหลายปรุงแต่งกันเป็นไปตามกฎแห่งอิทัปปเจยตา ไม่ต้องมีตัวตนไม่ต้องมีของตนนี่เราจะต้องดูให้รู้ความจริงที่มีอยู่ที่เนื้อที่ตัวตาหูจหมูกลิ้นกายใจผมคนและฟันนั้นให้ดูดีดูทั่วว่ามันไม่ได้เป็นตัวตนมันเป็นธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติมันทำหน้าที่ของมันตามเหตุตามป หน้าที่ตาทำหน้าที่ตาหูทำหน้าที่หูจมูกทำหน้าที่จมูกลิ้นทำหน้าที่ลิ้นผมขนและปันนังอะไรก็ทำหน้าที่ไปตามนั้นแล้วมันก็หมดหมดปัจจัยมันก็หยุดทำหน้าที่นี่เป็นเคล็ดที่ลึกถ้าเข้าถึงได้มันก็พ้นตายถ้าเข้าถึงได้มันก็ไม่ตาย คือไม่มีตัวกูอยู่ตั้งแต่เกิดจนดับนะเกิดดับเกิดดับก็เป็นธรรมชาติเป็นธาตุตามธรรมชาติแเราเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่เกิดดับเกิดดับเราเห็นความไม่ตายเพราะมันไม่มีตัวตนที่จะตายมันมีแต่การไหลไปไหลไปเป็นกระแสแห่งการปรุงแต่งของธาตุตามธรรมชาติตามกฎของอิทัปปัจจยตา ถ้าเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นความตายก่อนตายใกล้ตายเสียแต่ก่อนตาย